อ่ะ
ครับ
แผล
มันเป็นความเฟี้ยวยังไงคะ
หัวแตกครับ ผมอ่ะผมจะออกผมจะออกจากบ้านใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยน้องแมวอ่ะจะวิ่งออกมา ผมก็เลยเอาขาหนึ่งอ่ะ
เหยียบไว้
เหยียบไว้ยันยันไม่เหยียบไว้ยันยันตรงประตูไว้ แล้วก็พยายามจะปิด แต่ว่าตอนที่ผมดึงอ่ะหัวผมมันอยู่ตรงนี้อยู่มันก็เลย
ก็คือดึงขึ้นมาตีหน้าตัวเองเหรอ
อุ้ยไม่กล้าคิดว่า
มัวมัวแต่มัวแต่ดูแมว
ก็คือประตูผิด
แตกเลยไหม
ผมผมผมเอง
เลือดเลือดหยดไปต่อไอ้
เลือดเลือดออกเลือดออกเจเจเลือดออกเลือดออก
เย็บไหมเย็บไหม
ไม่คือแผลมันไม่ได้ยาว แต่ว่ามันเหมือนมันปีอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเช็ดเช็ดแล้วก็อีกวันหนึ่งแผลมันก็ติด
แล้วได้ไปหาหมอเจเจไม่กังวลเพราะมันจะเป็นแผลเป็นหรือว่า
ไม่ได้ไป
เป็นแผลเล็กๆหรือยังไงลูก
มันเป็นแผลประมาณเนี้ยครับ
ก็คือเป็นเหมือนรอยกันให้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ลึก
คิดว่าน่าน่าจะไม่ลึก
เราเราโดนตอนเราโดนเราอ้อนไหมอ้อนเหนิงไหม
หนึ่งไม่อยู่
อ้อนแต่ว่าไปบอกว่าโดนนี่แล้วเออเขาว่าไงบ้างไหม
หนึ่งก็บอกว่าสมควร
คือ
สมควร
ปกติเราจะเป็นแบบว่าโก๊ะโก๊ะซุ่มซ่ามอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือยังไงพี่เจ
ไม่ว่าอ่าปกติไม่ไม่ได้เป็นคนโกโก้ซุ่มซ่ามแต่ว่าเหมือนวันนั้นเราเรามัวแต่จะโฟกัสแมวเพราะกลัวเขาออกอะไรเงี้ย
แรงเบอร์ไหนอะมันถึงจะผลักมาแล้วมันแตกขนาดนั้น
แรงเหมือนเนาะ
เหมือนเอาเหมือนเอาเท้าเขี่ยน้องไปแล้วก็ปิด
แล้วเราไม่กังวลหรอกเพราะเราแบบมีงานตลอดไปให้หมอดูหน่อย
หน้าเราต้องใช้
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแผลหายแล้วค่อยไปให้หมอดูอีกที
ถ้าแผลหายเราไม่ต้องหาหมอแล้ว
ไม่เผื่อมันเผื่อมันเป็นรอยเลเซอร์เลเซอร์อะไรเงี้ย
เออ
อันนี้ก็คือยังไม่ได้ไปหาหมอดูแลตัวเอง
ยัง
ปฐมพยาบาลตัวเองไป
ใช่ใช่
ก็คือเป็นผู้ชายเราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแผลเป็นเรื่องอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็ไม่ไม่ครับ แต่ว่าคือถ้ามันมันชัดจริงๆเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม
วันหน้าเราเอามาหากินไง
ครับผม
ฟาดเคราะห์ไหมถือเป็นฟาดเคราะห์เสียเลือดฟาดเคราะห์
ถือว่าทำตัวเองครับผม
ชงไหมปีนี้ชงไหม
ปีนี้ไม่ชงครับ
ไม่ชงปีนี้ดื่มเนาะ
ชงตัวเองชงตัวเองทำตัวเอง
ไม่จะไม่
อย่างเดียวเลยที่โดนตอนนี้
อย่างเดียวเลยที่โดนครับ
แบบต้องระวังตัวเองมากขึ้นนะบางทีแบบบางทีเรา
เราเราควรจะรอบคอบมากขึ้น เวลาที่เราทำอะไรเราต้องมีสตินิดนึง
โกรธประตูไหมตอน
โกรธตัวเองครับโกรธตัวเอง
ถามว่าประตูเป็นไรไหม
ประตูแมวตัวเองโกรธอะไรสุด
โกรธตัวเองสุด
คือเหนิงเหนิงนอกจากสมน้ำหน้าเราแล้วคือเหนิงเขาไม่ได้ช่วยให้กำลังใจแบบถามไถ่เราเลยเหรอ
หนึ่งก็บอกแล้วดีแล้วไม่มีสติต้องโดนบ้าง
สติมีเลยไหมตอนนี้
อะไรนะ
สติกลับมาเลย
ตอนนี้ยังมึนอยู่นิดนึง
แต่ปีนี้เป็นปีที่เรางานปังเหมือนกันนะต่อ
ก็ปีนี้ก็เรื่อยๆครับผมก็พยายามตั้งใจทำงานครับ
แต่งานเรามีต่อเนื่องแบบไม่ไม่ห่างหน้าสื่อเลยช่วงนี้
ดีแล้วครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณลูกค้า
เยอะพี่เจเพราะอะไรเพราะมันงานมันเข้ามาเองแล้วเราต้องรับหรือยังไง
งานเข้ามาเองด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้พอ เรามีบริษัทของตัวเองเราก็ต้องหาเงินเข้าบริษัทด้วย ก็พยายามช่วยกันกับ
มันดีหน่อย
ใช่ใช่ครับ
คือหนึ่งคือหาเงินเข้าบริษัทนี่จะเอาเงินไปทำต่อยอดยังไงเจเจ
อยากรู้ใช่ไหมครับ
ใช่
ติดตาม
รอติดตาม
ได้
ทำไมจะเปิด line up อีกแล้วเหรอ
แสดงว่าเรามีโปรเจกต์อยู่ที่จะทำอะไรทั้งอย่าง
อ่าเดี๋ยวรอติดตามมาได้ครับทางแบบโซเชียลมีเดียของคาวครับคาวเอนเตอร์เทนเมนต์
ใกล้ใกล้ยังคะ
โปรเจกต์ใหญ่
ปีนี้อืมคิดว่ามีครับรอติดตามครับผมเพราะว่ามันมันก็ยังมีอีกหลาย ๆ โปรเจกต์ที่ผมกับหนังตั้งใจจะทำอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ใช่ใช่ที่เคยบินบินไปนู่นนี่นั่นมาไหม
เกี่ยวข้องไหม
ไม่รู้
อ้าว
เรื่องรักแล้วหนึ่งไม่รู้
ไม่ตอบ
ไม่รู้เท่ากับ
ไม่รู้เท่ากับ
ไม่รู้กับ
ไม่รู้เท่ากับรู้
เออ
ไม่รู้
แต่ฝากฝากด้วยครับ
เราฝากด้วยนะ
เดี๋ยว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 รอเปิดทีเดียวครับ เดี๋ยวถ้าถ้าเปิดตัวอาจจะรบกวนพี่นะครับ
ไม่บอกวันนี้พี่ไม่ไปนะ
ไม่บอกวันนี้พี่ไม่ไป
ไม่บอกวันนี้ไม่ไปนะ
อะไรนะ
ไม่บอกวันนี้พี่ไม่ไปนะ
เดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกที
โอเคโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจอกัน